วันนี้เสียงค่อนข้างดังหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันลอยกระทงแล้วก็พอดีฉันกลับมาเมืองไทย แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยเป็นเซเลบมาเยี่ยมเยียนกันมากมายเลยมาดูกันว่าวันนี้ใครมาลอยกระทงที่กาญจนบุรีกันบ้างที่วังขนายพาเลสนะคะ น้องชิชา
ยังไม่เสร็จเลยพี่เอากลัวไปคนอื่นก่อน
เอ่อน้องโอเปอ
สวัสดีค่ะน่ากลัวขั้นตอน
ร์ หลินเซ่ใจร้าย
อันยังค่ะ
และ โยโย่โซคิวอ้าวอันน้องแบงค์เรียว แล้วเรายังมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะฮะในโลกโซเชียลที่จะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกำลังแต่งตัวอยู่เลยนะ ใครเอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
่ย
Socialcam นะคะ ตอนนี้พี่โยกำลังจะติดขนตาปลอมนะคะ แต่ว่าที่โป๊ะมากคือตอนนี้คือไม่เอาอะไรมาเลยอ้ายยังไง จะแทนเต็มตัว
ดูสิถ่ายเธอปุ๊บภาพไม่ชัดทันทีเลย
อายอาย
วันนี้เรากำลังจะไปลอยกระทงกันที่ท่าน้ำกาญจนบุรีนะครับแล้วก็พี่ตุ้ยก็มาด้วย
สังเกตวันนี้การกรีดอายไลเนอร์เป็นแบบตาหมานะคะ
ซึ่งยังไงเอ่ย
เราให้ตาตกๆเหมือนหมา เพราะว่าจะทำให้ตาหวาน
เหมือนไข่มุกโชว์ใช่ป่ะ
เพราะตาหมาจะหวาน อืม
โอเค เดี๋ยวจะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ท่าน้ำกาญจนบุรีนะเพื่อไปเอ่อลอยกระทงกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเค